Five Nights at Freddy's หนังที่ทำให้คนตกยุคโดยไม่รู้ตัว
Back in the eighties.
ต้องบอกก่อนนะฮะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สร้างมาจากเกม แล้วก็เป็นเกมที่บูมมากด้วยในประมาณ เก้า ปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นผมก็อยู่ประมาณที่ เก้าถึงสิบ ขวบเองมั้ง
What the heck?
ซึ่งแน่นอนเลยคนที่อายุส่วนใหญ่เกิน สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ต้องไม่ค่อยรู้จักเกมนี้อย่างแน่นอน ซึ่งผู้ใหญ่ในอเมริกาเนี่ยก็ยังถกเถียงกันอยู่เลยว่า Five Nights at Freddy's เนี่ยประสบความสำเร็จได้ยังไง ซึ่งตัวภาพยนตร์เนี่ยให้กลิ่นบรรยากาศเหมือนเราได้กลับไปเล่นเกมภาคแรกอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นกลิ่นที่น่าคิดถึงมากสำหรับคนที่เคยได้ลองเล่นเกมนี้มาก่อน
Ghost children.
แล้วถ้าคุณเป็นคนที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วก็
Robots?
ผมรับรองคุณจะตกหลุมรักภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแน่นอน
You don't. It's too late. He's coming.
และไม่ว่าคุณจะเล่นเกมนี้มาก่อนหรือไม่ ห้ามพลาดเป็นอันขาด